มือถือกับเวลาด้วยนะฮะไม่งั้นวันนี้จะไม่ให้พลาดวันนี้ ยี่สิบสาม สามสิบ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพ่อแม่พี่น้องคปทสปปสกองทัพธรรมนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านและต่างประเทศนะฮะขออนุญาตเปิดคือมาถึงปั๊บไงขออนุญาตเปิดคปทแป๊บหนึ่งนะมาแล้วอ่านะฮะปิดไม่ได้เหรอเวทีอ่ะได้สิถ้าปิดไม่ได้แจ้งพี่ตำรวจได้เขาปิดให้ได้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวผมขอดูอีกอันหนึ่งเอ๊ะทาง YouTube นี่เขาไลฟ์ไหมแป๊บนะไม่เคยดูขอเปิดหน่อยมันจะได้เห็นอ่าว่าเขาไลฟ์ไลฟ์สินี่ไงประชาชนคนไทยเห็นแล้วใช่ปะใช่เออผมผมใช้วิธีเปลี่ยนสีเสื้อทุกวันไงคือถ้าใส่สีเดียวกันปั๊บเนี่ยมันไม่รู้ปุ๊บเออนี่ใช่เราหมวกน้ำเงินนี่แหละกูแหละอ่านะฮะวันนี้ดูสองอันประชาชนคนไทยกับกับ Facebook คปทนะฮะแล้วก็หลายคนถามว่าทำไมหมู่นี้หลบหน้าหลบตาใส่หมวกไม่ใช่โฆษณาหมวกให้เขานะมีครบสีอย่างวันนี้หลายคนบอกว่าทำไมไม่ใส่สีดำเหมือนเสื้อสีดำใส่ไปแล้วไงวันนี้ก็เลยใส่สีน้ำเงินนะฮะเสื้อดำนะฮะเสื้อแล้วก็หมวกนะฮะสองร้อยห้าสิบรวมทั้งเห็นเมื่อกี้แอบเห็นทาง Facebook ทนายมิ้นบอกกำลังจัดส่งกันอยู่ใช่ไหมนั่นน่ะแพ็คของอยู่ใช่ไหมนั่นไงนั่นไงเห็นป้าสดสดงั้นหน้าจอฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเราขึ้น คิว อาร์ Code ทันทีนะฮะอย่าให้ช้านะแผนกจัดส่งของเรานู่นนู่นนู่นเห็นป่ะนั่นนะเขากำลังแพ็คสินค้ากันอยู่เนี่ยเออเนี่ยให้เห็นเลยสดๆเนี่ยนะฮะเราทำกันเป็นขบวนการนะฮะผมก็ฝ่ายขายนะฮะฝ่ายพรีเซนเตอร์นะครับนั่นนะส่งจริงๆเออเราเนี่ยหาเงินกันเป็นวันๆเพื่อจะเปิดเวทีไว้ล่อตำรวจเนี่ยนะฮะนั่นไงเห็นป่ะเออผมแอบดู Facebook จริงๆด้วยเออเห็นป่ะเห็นยังนี่กล้องก็แพนไปละนะได้ออกได้ออกสื่อสารมวลชนนี่นะฮะฉะนั้นเราก็นอกจากดูแล้วถ้านึกขึ้นได้หรือว่าไม่เกินกำลังนะใครดูเฉยๆไม่เป็นไรช่วยไลค์ช่วยแชร์ก็ยังดีนะฮะกดเคาะโน่นเคาะนี่นะฮะแต่ถ้าเกิดมีกำลังวังชาก็ช่วยอุดหนุนนะครับแก้วเหยือกของเรานะครับเสื้อของเราหมวกของเราหรืออื่นๆก็ได้นะฮะที่ขึ้นบนหน้าจอ YouTube ตอนนี้ผมดูประชาชนเอ้ยเห็นชัดเลยอ่ะอืมวันหลังเราไปไลฟ์ตรงนู้นมาดีกว่าจะได้นั่งกินโน่นกินนี่ไปไง <laughs> มายืนบนนี้เมื่อยอ่ะอืมนะฮะส่วนทางด้านคปทอ่าก็ยังอยู่นะฮะคปททาง Facebook นะครับ เปิดต้องเปิดสองจอเลยนะฮะช่วยกันเพิ่มยอดวิวครับอ่ะวันนี้เนี่ยปรากฏว่าเออเราก็ได้ทราบแผนกันว่าผมก็ถามว่าสัปดาห์หน้าวันอังคารต้องมายืนตากแดดตัวดำกันอีกเปล่า เออคือพร้อมอ่ะเพียงแต่ว่าทางบ้านก็ส่งยาทากันแดดมาให้เขาจะบอก จะได้ทันไงแต่ไม่ทันละฮะ ตอนนี้แขนเป็นวงวงวงหมดแล้ว นะฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้วิตามินดีนะฮะเพียงแต่ว่าอาทิตย์นี้เขาบอกว่าเออวันพุธวันพฤหัส ใช่ไหม พฤหัสแล้ววันอังคารทำอะไรอ่ะ อย่าไปเชื่อมัน เดี๋ยวมันสับขาหลอกเพราะอะไรป่ะ เรามาทุกวันอยู่แล้วเออแล้วพูดจริงๆอ่ะมันจะเอาเข้าเนี่ยเราก็ไม่เห็นหรอก เราอยู่ตีนสะพานเนี่ยนะแต่ละเขาคาดเดากันว่าวันจันทร์อังคารมันต้องเฮลโลไปชาปนกิจกันสัปปายะสภาสถานใช่ไหม เออมันต้องแห่เอา เกจิอาจารย์ของมันวอลเปเปอร์แห่แหนกันไปนู่นน่ะตะละแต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 ะกันไปอยู่ที่สภาน่ะ ถูกไหมคาดเดาว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็เออคงไม่มีแก่จิตแก่ใจจะมาฟังปลาหมอคางดำเกษตรกรทั้งสิ้น เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าเออคปทนอก เครื่องแบบของเราก็เลยทราบว่าวันอังคารเนี่ยเออมันยังไม่เอาเข้า แต่อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันแล้วก็มาเฝ้าวันพฤหัส วงเล็บอย่าไปเชื่อมันเพราะอะไรปะ นี่วันนี้ มันบอกว่าอย่างนี้ฮะขอดูนะข่าวนี่ข่าวเลยนะ ผมขอขออ้างอิงจากอะไรเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง จากรอเน็ตหน่อยช้ากรุงเทพธุรกิจอ่าเห็นไหมเราต้องมีสำนักแหล่งข่าวไม่ได้โม้เองนะฮะ เขาแจ้งว่าอย่างนี้นะฮะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะฮะ บอกว่ากฎหมาย คาสิโนเนี่ยนะฮะผมเรียกสั้นๆกฎหมาย Entertainment Complex นะฮะจะเข้าสู่การประชุมครม.เร็วๆนี้เขาบอกว่าอย่างนี้แต่แต่มาดูตอนท้าย ตอนท้ายมันคือสิ่งที่ว่าเราเราต้องเฝ้าฮะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามกฎหมายเนี้ยนี่ คุณศึกสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ผมแจ้งเมื่อกี้เขาบอกว่าเนี่ย กฎหมาย Entertainment Complex จะเข้าสู่การประชุมครม.เร็วๆนี้ วงเล็บเมื่อคปท.มันเผลอ และจะต้องนี่ไอ้ตรงนี้สิ และจะเสร็จภายในปีนี้ เอาพุ่งตรงนะถ้ากฎหมายยังไม่ได้เข้ามึงรู้ไงจะเสร็จปีนี้กูจะเฝ้าถึงสิ้นปีอ่ะ ถูกปะแปลว่ามันต้องแอบเข้าให้ได้มันบอกว่าอย่างนี้ กฎหมาย Entertainment เนี่ยเสร็จปีนี้ โดยสรุปนะเสร็จปีนี้ ก็ยังไม่ได้เข้าครม.เลย หลักกงหลักการเลยไม่มีเลย ถูกปะ จะห้าสิบล้านจะเสียภาษีสามปีไม่รู้ เสร็จสิ้นปีหนึ่งแปลว่ามึงเอาเข้าแน่ สอง มึงไม่ได้เข้าหรอกมึงเข้ามาไหร่กูก็รอถึงสิ้นปี ถูกปะ เออก็เคยอยู่มาแล้วอะ ปอยันและสามมันต้องถามก่อนนะ ไอ้ที่กูห่วงอะพวกมึงอยู่ถึงสิ้นปีเปล่า เออแต่อย่าแต่อย่าชะล่าใจไปไอ้คำว่ามึงเนี่ยหมายถึงแพร มันอาจจะมีส่งไม้สองไม้สามมีพานมีพินไง แต่มึงเนี่ยคืออีแพรเนี่ยมึงจะอยู่ถึงสิ้นปีไหม ถูกป่ะเพราะมันสิ้นใจไปเนี่ยกฎหมายกฎหมายมันมาจากไอ้ผู้ชายคนนั้น เชื้อมันอยู่ที่ไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่อยู่ที่นายก ถูกป่ะไอ้พวกนี้เป็นร่างทรง ไอ้เศรษฐุยก็ร่างทรง อีแพรก็ทรงอีพานก็ทรงอีพินก็ทรงเผลอๆต่อมาเป็นอีลูกเขย ลูกเขยกลางลูกเขยเล็กว่าที่ลูกเขยเจ๊กอีก ลูกเขยเจ๊กไม่ใช่น้องเขยเจ๊ก เดี๋ยวพูดผิดทันป่ะตามทันใช่ไหมเนี่ยแล้วไอ้พวกนี้ไปไปมาพอตอนหลังขุดไปขุดมาไม่ไม่เปิดกิจการ ดิจิทัลคริปโตกันไว้ทั้งนั้นเลยอะ ถูกไหมแล้วก็เริ่มหนีบออกงานแปลว่ายังไงนะ มันเอาแน่ มึงบอกสิ้นปีกูก็เฝ้าสิ้นปีแต่ถามว่ารัฐบาลมึงเนี่ยนางแพทองถวยเนี่ยมึงอยู่ถึง เออแต่อย่างว่าครับ มันไม่ได้บอกว่าสิ้นปีไทยนะสงกรานต์ไง สิ้นปีไทยเปล่าวะ เออเพราะสภามันปิดวันที่สิบเมษายนนี่ว่าเออกูเพิ่งรู้มึงสิ้นใจสิ้นปีไทยนี่เอง เออแต่พูดให้ฟังว่าแปลว่ามันทำแล้ว แปลว่าไอ้กฎหมาย entertainment มันทำแล้วมันเดินหน้าไปเรื่อยๆฟอกไตก็ฟอกไปทำก็ทำไปไง จะผ่านก็แค่รอแกลกเท่านั้นถูกไหม มึงส่งอะไรมากูก็เซ็นทั้งนั้นแหละเพราะว่าไอ้คนส่งมาคือไอ้คนนี้ อีผู้ชายคนนี้ ส่วนอีผู้หญิงโง่คนนั้นส่งอะไรมากูก็เซ็นอยู่แล้วเพราะกูไม่รู้เรื่อง ห้าทุ่มกูก็นอนกอดผัวแล้วตอนเนี้ยเราด่ามันก็ไม่ได้ยินหรอกมันนอนแล้ว นอนไปสามสิบแปดนาทีแล้ว <laughs> คอลเซ็นเตอร์โทรไปตอนนี้ไม่ต้องโทรมาหลอกนายกนายกนอนแล้ว เป็นประเทศที่มีความสุขสมบูรณ์มากนายกรัฐมนตรีมีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายดีเพราะนอนห้าทุ่ม นะแต่ทำไมตลาดหุ้นเราต่ำสุดในโลกวะ เมื่อวานพูดไปแล้วไม่ได้โมเมตัวเลขที่วัดได้ตลาดหุ้นต่ำสุดในโลกใน เก้าสิบสอง ประเทศ ต่ำสุดในอาเซียนก็ไทย ต่ำสุดในโลกก็ไทย เออมึงยังนอนได้ห้าทุ่มมึงเก่งเนาะ คือไม่ต้องปวดหัวสบายใจค่ะดิฉันสบายใจนะคะนะเพราะว่าดีลแรกประเทศไม่มีหรอกค่ะดีลแล้วชินวัตรได้อะไรคะ นี่ไง ชินวัตรไม่ได้อะไรครับแต่ประเทศชาติได้ความชิบหายชัดเจนแล้วว่าตลาดหุ้นตกต่ำที่สุดในโลก จี ดี พี ตกต่ำที่สุดในอาเซียนนักลงทุนหกสิบกว่าประเทศไปเวียดนามซึ่งเป็นประเทศซึ่งมี จี ดี พี สูงสุดในปีนี้ของอาเซียนหมดแล้ว ก็เพราะสิ่งที่ทำอยู่นี่แหละมันวนเป็น งูงับหางไอ้ที่ทำคืออะไร Entertainment Complex เหล้ายาพนันแจกเงินวายุพัก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาประเมินแล้วว่าตลาดหุ้นไทยไม่มีความหวังเพราะแจกเงินไปสองรอบ ก็สร้างหนี้แต่ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจ มันยิ่งกลายเป็นว่าจนแล้วเป็นหนี้อีก สองก็บอกเลยบอกว่า คดีทางการเมืองไม่ชัดเจน เพราะย้ำนะการเมืองนะ ก็จะอะไรล่ะก็ไอ้คดีทั้งหลายที่มึงออกมาจากคุกเนี่ย มันเป็นอภินิหารทางกฎหมายซึ่งหมายความหมายความว่าดินแดนนี้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ มันอยู่ที่ไอ้คนนี้คนเดียวบอกเลย มันอยู่ที่ไอ้ผู้ชายสทรคนนี้คนเดียวจริงๆจริงๆมันอยากจะซื้อนี่มันก็พูดแล้วก็ทำ มันอยากจะขุดดินเดี๋ยวก็ทำมันอยากจะนาโอมิมาก็มาแล้วก็ไปมันอยากจะซอฟต์พาวเวอร์ก็ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วนักลงทุนจะตามทันไหม เขาก็ไม่ตามเขาก็ไปเวียดนาม ก็ไปเปิด Google ดูสิไม่ได้พูดเล่นนะ ความหายนะมาเยือนมาดูนะฮะที่เรากลับมาประเด็นของเราคือไม่เอาคาสิโนการพนันออนไลน์ หรือแม้แต่การพนันถูกต้องตามกฎหมายใดทั้งสิ้นวันนี้ดูแค่ข่าวสังคมก็แล้วแต่เหอะอันเนี้ยเราเป็นบทเรียนนะบางทีมันดูเป็นบัน อะไรนะ ดาราบันเทิงบันไดดาราอะไรเงี้ย บรรลัยดาราเออสีสันบรรลัยอ่ะแต่ทุกอันเนี่ยมันแสดงเห็นว่าการที่คุณใช้ชีวิต เกินพอดีเนี่ย มันคือความชิบหาย ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนที่เห็นอยู่เนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งนั่งดูเสพข่าวดาราคนชอบดูเราก็สอนเด็กได้ว่าดูนี่ไง มันชิบหายทุกรายและในความชิบหายนั้นมันอยู่ในสิ่งที่เราต่อต้านคือบอกได้เลยนะฮะ เอาเงินมาจากไหนหรือเอาเงินไปทำอะไรทำไมมันต้องการเงินเยอะขนาดนั้นหรือว่าทำไมรายได้มันเข้ามาเยอะๆก็ไอ้พวกนี้เงินเทาทั้งนั้นซึ่งเราต่อต้านอยู่ไง ถูกไหม มันถึงได้มาง่ายไง คุณที่ผมบอกอะเศรษฐีจริงๆเพื่อนผมเนี่ยทำมาหากินรายได้เขาเยอะเขาไม่ใช้เงินอย่างนี้หรอกครับเพราะเขาต้องหามา ต้องค้าต้องขายถูกไหมกำไรมากกำไรน้อยก็ว่าไป ไม่มีหรอกครับที่จะมานั่งซื้อบ้าน ร้อยล้านซื้อรถหกสิบสองล้าน ซื้อสร้อยร้อยหกสิบล้านไม่มี เงินพวกนี้คือเนี่ย พนันออนไลน์ คาสิโนและถ้าวันนั้นมันมีพวกนี้นะ บุคคลที่คุณเห็นในข่าวพวกนี้จะกลายเป็นเงินถูกกฎหมาย และถามนะอ่ะเราไม่ได้ไปอิจฉาก็หรอกว่าเฮ้ยมึงอิจฉาก็รวยไม่ใช่ แต่หมายถึงว่า คนที่จะประสบ ความสำเร็จซึ่งก็ไม่ใช่มั้งคนที่จะมีเงินดีกว่าอย่าบอกประสบความสำเร็จมีเงินด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ยลูกหลานนั่งดูอยู่กูประกอบอาชีพสุจริตแล้วกูจะประกอบอาชีพสุจริตไปทำไม ถูกไหมค่านิยมก็เป็นคนซึ่งคงต้องรวยเร็วที่สุดรวยลัดที่สุด แล้วที่ผมบอกอะนะแม้แต่ลูกศิษย์ผมอะ สนิทกันนะยังคุยกันเลยนะลูกศิษย์ผมนะคนรุ่นปัจจุบันก็บอกอาจารย์ผมดูสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะนะ ผมรู้เลยว่าชีวิตจะต้องทำยังไง มีเงินเท่านั้น เถียงไม่ได้นะมีเงินเท่านั้นถึงแม้มึงผิดเงินจะทำให้มึงถูก ถูกไหม นี่เขาไม่ได้ประชดชีวิตนะเขามองซ้ายมองขวาแล้วนะว่าสุดท้ายมึงต้องมีเงินอ้าวแล้วทุกคนคิดอย่างเงี้ยคือทุกคนเนี่ยยอมจำนนต่อระบบแบบเนี้ยมีเงินอะไรก็ได้ จะเว็บการพนันจะหลอกลวงประชาชน เอ็ม แอล เอ็ม อะไรก็ได้ มีคดีช่างมันเดี๋ยวกูมีเงินจ้างทนายดีๆ อย่างมากมีเยอะมากๆกูแพ้คดีกูก็หนีอยู่ต่างประเทศจบ ไม่ต้องไอ้เหี้ยทักษิณหรอกชาวบ้านทั่วไปที่โกงแล้วหนีอ่ะ แล้วผมถามประเทศเหล่านี้เขาถึงไม่มาลงทุนไง เพราะมีแต่ประชาชนซึ่ง ไม่มีความมานะบากบั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้าง จี ดี พี มีแต่ประชาชนที่ต้องการความสุขสบายได้เงินด้วยความทุจริต วันนี้เห็นผลชัดเจนคือที่บอกนะตลาดหุ้นไทย อันดับต่ำที่สุดในโลก จี ดี พี ต่ำที่สุดในอาเซียน ก็ไม่รู้ต่ำที่สุดในโลกป่ะนะมันสองจุดกว่าๆเนี่ยก็มันจวนจะศูนย์อยู่แล้วอะนะมันยังบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเออกูว่า สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะไอ้ที่ขึ้นคือค่าครองชีพกูอะซึ่งคงเกินกว่านั้นน่ะ มาดูในรายละเอียดนะที่ผมบอกเนี่ย ไอ้ที่บอกกฎหมาย entertainment เนี่ยมันมาเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคอรอมอยังไม่ได้เข้าเลยเผลอๆมันเซ็นไว้แล้วนะผมว่ามันยังไม่ได้ ยังไม่ได้อนุมัติใส่ซองมันอ่ะเพราะไอ้ลูกไอ้ลูกลูกกฎหมายเนี่ยมันทำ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 นายมันสั่งไง นี่ อ่ะผมแคปมาเดี๋ยวขอดูนะ ข่าวมันยาวผมต้องแคปมาเป็นก้อนๆอ่านง่ายนะ กลไกในการบริหารกำกับดูแล Entertainment Complex เนี่ยตรงนี้คือตรงที่เรากลัว จะให้อำนาจกับคณะกรรมการ นี่ไง คุณเข้าใจยัง ไอ้คณะกรรมการนี่มาอีหลอบเดียวกับกฎหมายศูนย์กลางการเงินเลย คือปลดแอก การดำเนินธุรกิจนั้นออกจากธนาคารแห่งประเทศไทย ออกจากตลาดหลักทรัพย์ นี่พูดถึงไอ้ศูนย์กลางการเงินนะ กรรมการเนี่ยคือตัวที่เป็นพระเจ้าในการกำหนดทุกอย่าง แล้วสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ใหม่ ไม่ขึ้นต่อ ธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ขึ้นต่อตลาดหลักทรัพย์ ไม่ขึ้นต่อคณะกรรมการประกันภัยอันนี้ ศูนย์กลางการเงิน ถ้าเป็นทาง คาสิโนก็แปลว่าคุณสามารถนี่ไงเขากำหนดไว้แล้วนะเขาเขียนเลย อีกรรมการเนี่ยคงไม่ต้องพูด กรรมการนี้เอ่อเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะจัดตั้งขึ้น คุณคิดว่านายกรัฐมนตรีต่อให้ไม่แพ้เนี่ย ยังไงก็ต้องมาจากผู้ชายคนนี้ ถ้าเราไม่หลุดจากระบบสามานผู้ชายสทรคนนี้ ที่ผมบอกไงผมพูดได้เลย ถ้านายกชื่อเศรษฐพุทธนะ เก็บเวทีกลับบ้าน คือไม่ได้บอกว่าเชียร์นะแต่ว่าเออกูกูไม่ต้องเฝ้าอ่ะ ในความรู้สึกผมนะ อืมถูกป่ะแต่ถ้าชื่อไม่ต้องชื่อถ้านามสกุลชินนอนวัดเนี่ย กูแทบจะไปนอนเฝ้ามึงหน้าประตูห้องประชุมแล้วว่าถ้าคุณถ้ามึงอนุญาตอ่ะ เพราะไว้ใจไม่ได้เพราะอำนาจทุกอย่างเนี่ย ศูนย์กลางการเงินหรือการพนันออนไลน์คาสิโนเนี่ยมันไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรีทั้งหมด ที่มันร่างกฎหมายคือร่างกฎหมายเพื่อยกเว้นกฎหมายที่จะมาควบคุมนายกรัฐมนตรีนี้ไง ให้มันถึงได้กำหนดว่าเนี่ย เพื่อนี่นะ กลไกในการบริหารดูแลจะให้อำนาจกับคณะกรรมการ ซึ่งกรรมการเนี่ยนะฮะ นี่นะ นอกจากนี้ให้คณะกรรมการบริหาร มีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการสถานบันเทิงครบวงจรชื่อดีนะพูดง่ายแม่งหัวหน้าบ่อนนั่นแหละตั้งชื่อดีเลยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการสถานบันเทิงครบวงจร เออเดาสิใครค่อยๆคิดก่อนซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง อ่ะตอนนี้นายกก็อีแพทองถวยเออถ้ามันผ่านคุณคิดว่าผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการสถานบันเทิงครบวงจรเป็นใครอ่ะเป็นใครดีเผลอๆมันเป็นเองก็ยังได้เลย เออเป็นได้ไหมเนี่ยคุณสมบัติผ่านไหมเนี่ย มันต้องห้ามเลยไหม ถ้าไอเศษถุยนี่มันยังเป็น ผู้ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไอเนี่ยเป็นผู้อะไรอ่ะผู้ไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหรอ <laughs> อ้าวไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้รายละเอียดเดี๋ยวไปถามทนายมิ้นแต่ว่าแปลว่านายกเนี่ยตั้งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการสถานบันเทิงครบวงจรโอ้ชื่อ ใหญ่โตนะ สถานบรรลัยครบวงจรเนี่ย กรรมการนี้มีอำนาจ ในการอำนวยความสะดวกในการรวบรวมใบอนุญาตนี่ไงตั้งแต่ใบอนุญาตเลยแปลว่าอยู่กับมันหมด คนตั้งผู้อำนวยการก็คือนายกคนตั้งนายกคือไอ้เวรนี้ คุณเห็นอย่างสภาพบ้านเมืองนี้จะเป็นยังไง นอนไม่ได้ มีหน้าที่หลายอย่างในการอำนวยความสะดวกรวบรวมใบอนุญาตเพื่อง่ายเรื่องของการขออนุญาตไลเซนส์อีก ห้าพัน ล้านน่ะ ค่าอนุญาตไม่เกิน ห้าพัน ล้านกี่บาทก็ได้ นะไม่เกิน ห้าพัน ล้าน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการใน Entertainment Complex นะฮะ มีหน้าที่ในการเร่งรัดการออกใบอนุญาตโรงแรมอาหารกิจการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของการลงทุน ควบคุม รวมกระทั่งถึงดูแลแผนเยียวยาสังคมเว้ยมึงรู้ด้วยนะมันบอกมันมีงบเยียวยานะถ้าเกิดโครงการนี้มีคนติดการพนัน มีงบเยียวยา ดูดีไหมรับผิดชอบก็วิจัยเขาบอกเลยไง เยียวยาแล้วไม่เหมือนเดิม มันเหมือนคนติดยาเสพติดครับ นะคุณเต็มใจมารับการบำบัดแต่เมื่อคุณบำบัดแล้วคุณไม่ติดเนี่ยกลับไปเนี่ยคุณจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ามนุษย์ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณ มีแนวโน้มที่จะกลับไปติดยาเสพติดอีก มีแนวโน้มที่จะกลับไปติดการพนันอีก ก็เป็นมนุษย์ซึ่งวันๆใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับการมุ่งมั่นทำมาหากินแบบสุจริตชนเพราะคนมันเคยรู้สึกว่าเออ กูจะมานั่งทำไมว่าแปดชั่วโมงชั่วโมงละห้าร้อยบาทสามร้อยบาทวันหนึ่งได้ค่าแรงห้าร้อยสามร้อยเนี่ย กูไปเสี่ยงในนู้นดีกว่าถูกไหม แต่ไอการเสี่ยงก็ปรากฏมันยิ่งถลำลึกไง มันก็วนอยู่งี้ไงนะฮะ เขาบอกว่าไอ้กรรมการเนี้ยสามารถ นี่นะ ควบคุมเยียวยา กำหนดการเก็บภาษี นี่ไง ตัวนี้คือตัวสำคัญเพราะว่าเขาบอกว่าเข้ามาประกอบการหนึ่งคือได้ใบอนุญาตห้าพันล้านสมมติวุฒิเก็บเต็มก็อาจจะเก็บไม่เต็มก็ได้นะอยู่ที่ไอ้ ผู้อำนวยการซึ่งนายกตั้ง ซึ่งพ่อมันตั้งนายก ไม่รู้แต่ว่าต้องไม่เกินห้าพันล้านที่ร่างไว้นะ ภาษีแล้วก็กำหนดได้เอง ถูกไหม หรือรายได้อื่นๆที่ต้อง แบ่งสัมปทานให้รัฐบาลก็กำหนดเองตรงนี้ไม่กำหนดทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่จะตั้งผู้อำนวยการไปดูแล คาสิโน Entertainment Complex นั้นหรือถ้าพูดไปมันโมเดลเดียวกับไอ้พรบศูนย์กลางการเงินก็คือก็ไปดูอีกว่า อีพรบการเงินศูนย์กลางการเงินหรือแม้แต่ผมบอกนะอีกหน่อยมันจะทำซื้อหนี้ด้วย แปลว่าไอ้เวรเนี่ยกำหนดได้ทุกอย่าง แล้วคุณคิดว่าน้ำหน้าอย่างไอ้เนี่ย ต้องใช้คำว่าน้ำหน้าอย่างไอ้เนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกมีตรงไหนมีคำว่าประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนอยู่ในลมหายใจเข้าออกของมันบ้าง ทุกวันนี้หายใจเข้าออกอย่าว่าแต่ประโยชน์ของตัวเองเลยหายใจเข้าหายใจออกคือหนี้และภาระของประเทศชาติ ซึ่งพิสูจน์ได้เพราะใช้หนี้อยู่ งั้นตรงนี้เราไม่ต้องดูไส้มาเลยนะว่ากี่ กี่เปอร์เซ็นต์กี่ เสียภาษีกี่ปีรายได้เท่าไหร่ถึงจะเข้าได้เนี่ยเพราะในท้ายที่สุดมันอยู่กับไอ้นี่ และไอ้คนนี้ไม่เคยไว้ใจได้ แม้แต่คำว่าซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์มันยังต้องให้ศาลตีความอ่ะ ไม่หรอกมันต้องตีความในแง่กฎหมายคือตีความให้ว่ามึงทำเหี้ยอย่างเงี้ยยังสุจริตอยู่ไง นะศาลถึงได้บอกไม่ใช่หน้าที่พุ่งตรงมึงไปถามราชบัณฑิตมึงเปิดโหลดราชบัณฑิตมาก็ได้ นี่มันยังออกตัวอีกนะนี่แปลว่ามันมีรายละเอียดที่บอกรายละเอียดมันทำไงแปลว่ามันพร้อมใส่ซอง ผมพูดให้ฟังอีอีลูกน้องมันทำงานอยู่ไง มันก็ต้องรายงานเลยเนี่ยส่วนการกำหนดบุคคลที่เข้าไปเล่นในกาสิโนอันนี้ฟังให้ดูดีหน่อยสามารถกำหนดเพิ่มเติมได้แปลว่าไม่รู้อยู่ที่ผอ.กับอีนี่ สามารถกำหนดเพิ่มเติมได้คนที่จะเข้าคาสิโนนะเช่นไม่ให้คนที่เข้าไปเล่นเป็นบุคคลในครอบครัว หรือบางอาชีพเช่นนักการเมืองข้าราชการระดับสูง อันนี้ประมาณออกตัวว่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกกฎหมายมันผอ.ก็กำหนดได้ว่าห้ามใครบ้าง กูไม่เชื่อมึงหรอกว่ามึงจะห้ามอะไรที่เสียประโยชน์มึงอะ ถูกปะ แล้วกูไม่เชื่อด้วยเพราะว่ามึงไปทำวงจรปิดให้ติดก่อนเถอะ เพราะบอกเลยหัวใจของบ่อนเนี่ยมันคือวงจรปิด กาสิโนคือวงจรปิดถ้ามึงยังไม่มีทางให้ไอ้ทวารสอดใส่เนี่ยเอาวงจรปิดออกมาจากราชทัณฑ์ออกชั้นสิบสี่ได้มึงอย่าเสนอหน้ามาบอกว่าจะบริหาร Entertainment Complex และคาสิโนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ วันนี้เนี่ยยังมีข่าวอยู่เลยว่าเนี่ยตอนนี้ปปชไม่รู้ทำยังไงเพราะราชทัณฑ์ไม่ยอมให้เวชระเบียนหรือหลักฐานใดทั้งสิ้นอยู่เลย ก็นี่ไงก็เนี่ยคือหนึ่งในเหตุผลที่ตลาดหุ้นมันต่ำสุดในโลกเพราะว่าไอ้เรื่องการเมืองมันแบบแบะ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 ตอบอะไรไม่ได้อะ แล้วรัฐมนตรียุติธรรมยังมาบอกอยู่เลยว่าเออ คุกชายมีประจำเดือนนักโทษหญิง พอเขาถามว่านักโทษหญิงอยู่คุกชายไม่ได้เป็นประจำเดือน แอล จี บี ที คิว แล้วนี่ก็เลยเงียบไปนะข่าวอะ เงียบไปเลยเป็นเรื่องอื่นไปแล้วแต่ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันออกมาจากปากรัฐมนตรียุติธรรม ได้ไงมึงโกหกไม่ว่าจะมึงไปซ้ายไปขวามึงโกหก คุกชายบอกว่ามีนักโทษหญิงก็โกหกบอกว่าไม่ใช่ตกลงเป็น แอล จี บี ที คิว มีเมนมีประจำเดือนมึงก็โกหกแล้วมึงโกหกเนี่ยมึงซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตรงไหนมึงยังหน้าด้านเป็นรัฐมนตรีอยู่ได้ยังไง เพราะไอ้นี่ไง ไอ้ตัวนี้ต้องเด็ดหัวคือไอ้นี่ไอ้ผู้ชายคนนี้ มึงต้องถอดปลั๊กตรงนี้ถอดตรงนี้ปั๊บแล้ววงจรปิดจะเปิดเวชระเบียนเวชระเบียนจะมี คดีจะโปร่งใส นักลงทุนจะมั่นใจ งั้นขอบอกเลยนะครับเป้าหมายเนี่ยผมบอกเลยแน่นอนเราก็ต้องไต่ทีระดับสำหรับผมนะนี่คือเราต่อต้านความชั่วทีละปล้องทีละเปลาะของมัน แต่เราต้องแก้ที่กระดุมเม็ดแรก เพราะไอ้กระดุมเม็ดแรกยังผลิตหนี้ผลิตความชั่วความชิบหายออกมาทุกวันถูกไหม ทุกวัน ตราบที่มันหายใจเข้าหายใจออกเป็นประโยชน์ของตัวเอง ผมเลยมาแจ้งให้ทราบที่บอกเนี่ยพอมานั่งอ่านข่าวแล้วเนี่ยแปลว่า ลูกน้องมันยังทำงานอยู่ซึ่งมันก็ต้องทำแหละไม่งั้นนายมันด่า งั้นแปลว่าไว้ใจไม่ได้ฮะไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสไหนก็ตามเพราะว่าเดี๋ยวสภาจะปิดแล้วเขาเองเขาก็ยังบอกว่าไอ้กฎหมายลูกเนี่ยมันต้องเสร็จในปีนี้หัวมันยังไม่อนุมัติแล้วมันรู้ได้ไงเกิดสมมติเรายืนเฝ้าอย่างเงี้ยบอกมึงไม่ได้ออกหรอกกูจะเฝ้าจนหมดหน้าฝนเงี้ย สิ้นปีเงี้ยมึงรู้ในกฎหมายจะออกสิ้นปี ไปไว้ข้างในมันควรมึงทำไปเถอะไงเดี๋ยวเสร็จอยู่แล้วข้างนอกก็ช่างแม่งถูกปะ เออ นะรวมกระทั่งถึงที่บอกเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย ยังไม่ได้ผ่านคือกาสิโนยังไม่ผ่านแต่ที่ผ่านไปแล้วคือพรบศูนย์กลางการเงินนู่นลงไปตรงนู่นแล้วแต่ตอนนี้มั่นใจได้สองสามวันนี้มันยังไม่ทำหาเลยหรอกมันต้องเอาลูกให้รอดชีวิตก่อน นางแพทองทวยกวดกระโทกมึงต้อง หลุดนะ ปากเกี่ยวปากกา วันจันทร์วันอังคารให้ได้ก่อน นะแต่บอกว่าตรงนี้เราก็ไม่ปล่อยเพราะว่าจะไปรู้ได้ไงว่าล่อเสือออกจากถ้ำ นะ เราก็ให้กำลังใจกันในการเฝ้าอยู่โยงถึงนี้ต้องมีคนเฝ้าไงบางคนบอกมาทำไมไม่เป็นไรฮะท่านไม่มาท่านก็นอนอยู่บ้านแต่คนที่เขามาเขาเต็มใจมานะเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจในทุกช่องทางในการที่เออมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยมาปิดเวทีเป็นเพื่อนทุกวันนะแต่ที่ผมเสร็จงานแล้วผมจะกลับบ้านผมรู้สึกว่าเออผมก็มาแวะที่นี่ก็เป็นประโยชน์ก็ไปนั่งดูดโอเลี้ยงอยู่บ้านนะปิดเวทีเสร็จแล้วเราก็เราก็ได้ เจอกันอีกใน ทุกๆวันนะฮะรวมกระทั่งถึงผมเองผมก็ติดตามทาง ไลฟ์อยู่ตลอดว่าคนอื่นก็พูดอะไรจะได้รู้เรื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คนที่สามารถสนับสนุนเราได้อยู่ทั้งทางบ้านที่นี่ก็อย่างที่บอกนู่นนู่นยังไม่หยุดงานเลยนะฮะ นะฮะ ศูนย์ call center ของเรา ทำงานจนถึง หลังเที่ยงคืนเพราะว่าอันนี้ไม่ผิดพรบการชุมนุมนะฮะคุณก็สามารถกดมาได้ถึงแม้ว่าการถ่ายทอดจะจบลงในอีกสามนาทีสองนาทีสองนาทีแล้วนะฮะข้างหน้านี้แต่ คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยรับบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณครับ